จังหวัดกำแพงเพชร ให้การต้อนรับ เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย พร้อมคณะในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมหน่วยวิจัยไวรัสวิทยาโรงพยาบาลกำแพงเพชร ที่ห้องประชุมอู่ทองโรงพยาบาลกำแพงเพชร นายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับ นายโรเบิร์ต เอฟ โกเดค เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย พร้อมคณะในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมหน่วยวิจัยไวรัสวิทยากำแพงเพชร ที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร โดยมีนายแพทย์สุรชัย แก้วหิรัญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกำแพงเพชร พันเอกเสมอ แจ่มใส รองผู้อำนวยการรมน.จังหวัดกำแพงเพชร นายนิรุทธ์ สาธุวงษ์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกำแพงเพชร พันตำรวจเอกอเนก จันสอน รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ สำหรับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหาร ภายในโรงพยาบาลกำแพงเพชร เป็นหน่วยวิจัยที่เกิดจากความร่วมมือของกองทัพบกสหรัฐอเมริกา และกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทย ได้ดำเนินโครงการวิจัยที่เกี่ยวกับโรคเขตร้อนที่สำคัญในท้องถิ่น อาทิ ไข้สมองอักเสบ JE ไข้เลือดออก และไข้หวัดใหญ่มา 44 ปี นายโรเบิร์ต เอฟ โกเดค เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยได้กล่าวว่า สหรัฐอเมริกากับประเทศไทยมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมายาวนานกว่า 100 ปี และประเทศสหรัฐให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะด้านการพัฒนาวัคซีน ร่วมกับศูนย์ควบคุมโรคติดต่อสหรัฐอเมริกา และมีหน่วยงานพร้อมให้บริการสนับสนุนทางการแพทย์ในทุกๆด้าน นอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขประเทศไทยกับประเทศสหรัฐอเมริกายังได้ให้การช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกพลานามัย จนควบคุมไปทั่วโลกอีกด้วยค่ะ สุเทพ อินทจันทร์ กำแพงเพชร ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน News24 สถานีประชาชน